ปัญหาการกระทบยอดหรือ Reconcile ที่หลายองค์กรต้องเจอ วันนี้เรามีเคสจริงของการแก้ไขปัญหาได้อย่างสำเร็จ มาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ วันนี้พลอยอยู่กับพี่ฟ้านะคะ เราสองคนจะมาแชร์ประสบการณ์ การทำโปรเจกต์ Bank Reconcile Automation ให้กับลูกค้ารายหนึ่ง ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ทั้งท้าทายและสนุกมากค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็บอกเลยค่ะว่านี่เป็นปัญหาที่หลายองค์กรก็เจอเหมือนกันค่ะ เพราะมันคือขั้นตอนที่เกือบทุกธุรกิจต้องทำ แต่ว่ายังคงใช้แรงคนเยอะมากๆค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะมาเริ่มจากคำว่า Bank Reconcile คืออะไร Bank Reconcile เป็นกระบวนการที่ทางบัญชีอะค่ะ จะทำการดาวน์โหลดข้อมูลจากฝั่งธนาคาร เช่น Bank Statement Bill Payment แล้วมาทำการจับคู่กับข้อมูล จี แอล หรือข้อมูลบัญชีภายในของบริษัทค่ะ ว่ามีข้อมูลไหนที่ตรงกัน หรือว่าข้อมูลไหนที่ไม่ตรงกัน และยังไม่ได้บันทึกบัญชีหรือเปล่า พูดง่ายๆ คือเช็คว่าข้อมูลจากฝั่งธนาคาร หรือข้อมูลจากฝั่ง จี แอล ข้อมูลไหนที่หายไป และเป็นข้อมูลที่ต้องทำการตรวจสอบย้อนหลังหรือเปล่าค่ะ
ขอเสริมจากพลอยค่ะ ก็คือว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยคนจะโหลดจาก Bank Statement เนาะหรือว่า Bill Payment จากระบบของธนาคารค่ะ แล้วก็เป็นไฟล์ Excel หรือว่าเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ค่ะ ทีนี้ฝ่ายบัญชีเนาะก็จะทำการเปิดเทียบกับ จี แอล อีกไฟล์หนึ่งเป็นการเทียบกันด้วยมือเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งแบบนี้เราเขาต้องทำทุกวันเลย ซึ่งบางบริษัทเนาะมี transaction ที่เป็นหลักหมื่นหลักแสนรายการต่อเดือนค่ะ ตรงนี้มันก็เลยทำให้ใช้เวลานาน ที่สำคัญคือว่าไม่มีประวัติการจับคู่ค่ะ เวลา audit จะมาตรวจสอบย้อนหลังเลยเป็นไปได้ยาก ทีนี้เรามาพูดถึงเคสของเรากันบ้างค่ะ อยากให้พลอยช่วยเล่าความท้าทายหรือว่า pain point ของลูกค้าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ลูกค้ารายหนึ่งได้บอกกับพลอยว่าเขาอะค่ะมีการทำ Reconcile อยู่แล้ว แต่ว่าเขาอะค่ะจะจัดทำด้วยมือ ซึ่งเขาใช้เวลา สามถึงห้า วันต่อเดือนเลยค่ะ และยังมีการค้นหาแบบ backlog อีกค่ะ ว่าข้อมูลไหนใครเป็นคนทำตรงไหน หรือข้อมูลไหนใครเป็นคน match ตรงไหน ซึ่งทำให้เวลา audit มาตรวจสอบค่ะ ก็คือจะทำให้ตรวจสอบได้ยากมากเลยค่ะ ตอนแรกลูกค้าเล่า pain ให้พลอยฟังก็เหมือนกับการเล่นเกมจับคู่เลยค่ะ
ใช่ เหมือนกับเกมจับคู่ที่ยังเล่นไม่ทันจบเนาะ Excel ก็เริ่มค้างเลย
แล้วทีมเราก็คิดเหมือนกันว่าถ้าเป็นเรื่องที่มีเงื่อนไขที่ชัดเจน มีข้อมูลให้ชัดเจน มีเงื่อนไข Key Reference ที่เหมือนกัน มียอดเงินตรงกัน หรือวันที่ใกล้เคียงกันนะคะ ทางเราค่ะก็สามารถทำการจับคู่รายการเหล่านั้นได้ทันทีเลยค่ะ ไม่ต้องมานั่งเปิดไฟล์ทีละไฟล์หรือว่านั่งหาทีละรายการค่ะ แต่บางรายการที่ไม่มี keyword ในการจับอะค่ะ อาจจะต้องให้คนมาค่ะ เข้ามาช่วยในการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ แล้วอีกอย่างก็คือว่าลูกค้าต้องการประวัติการทำงานด้วยนะคะ เพราะว่า Excel ไม่มีบอกเลยเนาะว่ารายการนี้ใครเป็นคนจับคู่ หรือว่าจับคู่ไปเมื่อไหร่ค่ะ สุดท้ายเราก็เลยเอาทุกอย่างมารวมกันเป็น process เดียวกันค่ะ เอ่อ พูดง่ายๆคือว่าเราวิเคราะห์จากการทำงานการใช้ชีวิตจริงของลูกค้าก่อน ทีนี้เราก็ค่อยเลือกว่าเราจะใช้เทคโนโลยี หรือว่าใช้คนในการทำงานส่วนไหนบ้างค่ะ พอเห็นภาพชัดๆเนาะเราก็ออกแบบเลยให้คนกับ robot เนี่ยทำงานร่วมกัน ก็คือว่าไม่ได้มาแทนคนนะคะ เพียงแต่ว่ามาช่วยเก็บงานที่เหมือนเป็นงานซ้ำๆให้ ทีนี้ค่ะถ้าในฝั่งที่เราออกแบบขึ้นมาตรงนี้พลอยช่วยให้รายละเอียดหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ โซลูชันที่เราออกแบบนะคะก็คือจะนำเทคโนโลยี สอง เทคโนโลยีค่ะเข้ามาใช้ด้วยกัน ก็คือเทคโนโลยีแรกจะเป็น อาร์ พี เอ และเทคโนโลยีถัดมาก็จะเป็นของฝั่ง Power App ค่ะ ก็คือ อาร์ พี เอ จะเข้าไปดาวน์โหลดเอกสาร ทั้งเอกสารที่เป็นธนาคารหรือว่าฝั่ง อี อาร์ พี เองก็ได้ค่ะ แล้วก็จะทำการนำข้อมูลเหล่านั้นมาทำการ mapping ข้อมูลกัน และหลังจากที่ mapping กันข้อไหนที่ไม่ตรงค่ะ ก็จะถูกส่งเข้าไปอยู่ที่ Power App ค่ะ เพื่อให้คนนะคะมาทำการจับคู่ต่อ ซึ่งสามารถจับคู่ได้ง่ายค่ะ
พูดง่ายๆคือว่าจากเดิมที่ต้องใช้การจับคู่แบบ manual ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ทีนี้เราก็ทำเป็นระบบ Reconcile ที่เป็นกึ่งอัตโนมัติขึ้นมาเนาะทำงานได้เร็วขึ้นฉลาดมากขึ้นค่ะ แล้วก็มีประวัติเก็บครบเลย
แต่ถ้าพูดถึงการ reconcile เลยมีความท้าทายอย่างหนึ่งก็คือภาษาของฝั่งธนาคารกับฝั่ง จี แอล ในบ้านตัวเองอะค่ะ จะคุยคนละภาษากัน เช่น อีกคนนึงใช้คำศัพท์หนึ่งแล้วก็อีกคนนึงใช้คำศัพท์หนึ่ง ซึ่งเวลาที่ robot ทำการจับคู่อะค่ะ จะต้องทำการจัดเตรียม Data ให้พร้อมก่อน แล้วก็คิด solution ก่อนว่าจะต้องทำไงดี เพื่อให้ทำการ mapping ได้ค่ะ
ใช่เลยนอกจากนี้เนาะลูกค้าอยากจะเห็นแบบว่าเป็นสรุปภาพรวม เช่น match ไปแล้วกี่รายการยังไม่ match กี่รายการ หรือว่า transaction เนี่ยมีสัดส่วนมาจากธนาคารไหนมากน้อยต่างกันเท่าไหร่ค่ะ ซึ่งตรงนี้เขาไม่ได้อยากจะเห็นเป็นเอ่อเป็นตัวเลขยาวๆเนาะตรงนี้ค่ะ Power App สามารถทำเป็น mini dashboard ให้เขาสามารถเห็นภาพรวมของรายการได้เลย ถึงจะท้าทายค่ะ แต่ก็พอทำสำเร็จเนาะแล้วก็เห็นผลลัพธ์กันเลยเนาะพลอย
ใช่ค่ะ ก่อนทำ Automation นะคะอาจจะใช้เวลา สามถึงห้า วันในการตรวจสอบการ Reconcile แต่ว่าพอมี robot เข้ามาช่วยค่ะ จากที่ใช้เวลา สามถึงห้า วัน อาจจะใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง วัน ลดงาน manual ได้มากกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ แต่เอ๊ะพี่ฟ้าคะลูกค้าเขาได้มี feedback มาให้เราไหมคะ
มีค่ะ ตรงนี้ลูกค้าบอกกับทีมเลยว่า รู้สึกเหมือนว่าทีมของลูกค้าเนาะมีคนมาช่วยทำงานเพิ่ม เพราะว่าตัวระบบเนี่ยทำงานแทนคนได้เลย แล้วก็ audit เนี่ยง่ายขึ้นมาก เพราะว่ามี log เก็บครบทุกอย่างค่ะ ใครจับคู่เวลาไหนรู้หมดเลยทุกอย่างถูกเก็บไว้เป็นประวัติหมด แล้วก็สำหรับทีมงานอย่างเราค่ะ จุดที่ทำให้รู้สึกว่าแอปพลิเคชันนี้มีประโยชน์กับลูกค้าแล้วก็ดีใจมากเลยก็คือว่าลูกค้าบอกกับเราเลยค่ะว่ามันง่ายขึ้นเยอะเลย เพราะว่าไม่จำเป็นต้องไปเปิด Excel หลาย ๆ รายการมาเทียบกันแล้วค่ะ ตรงนี้มีทุกอย่างอยู่ในระบบเดียวกันเลย เห็นสถานะชัด มีประวัติเก็บให้ครบ อันนี้เลยทำให้รู้ค่ะว่าการออกแบบที่ตรงกับการทำงานจริงของลูกค้าเนี่ยมันมีผลมากขนาดไหน
สำหรับพลอยนะคะ ฝั่ง robot ค่ะ ช่วงแรกอาจจะทำการ mapping ยังไม่ได้ครบ ร้อยเป เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเมื่อเข้าที่แล้วค่ะ robot จะทำการ match ได้เป็นร้อยเป็นพันรายการในไม่กี่วินาที ซึ่งมันทำให้เห็นว่าสามารถช่วยลูกค้าได้จริงๆค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเคสที่เราสองคนเอามาแชร์ให้ฟังในวันนี้ องค์กรของคุณกำลังเจอปัญหาแบบเดียวกับลูกค้าของเราอยู่ไหมคะ
ถ้าคุณกำลังเจอปัญหานี้เหมือนกัน สามารถทักเข้ามาปรึกษาเบื้องต้นได้ฟรี ให้ทางทีม ZyGen ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จเหมือนเคสนี้กันนะคะ สามารถคลิกลิงก์ในแคปชั่นได้เลยค่ะ